นี่ทุกคนหูฟังในราคา 1,000 บาทนิดๆจาก Samsung ครับ ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนั่นก็คือ Samsung Galaxy Buds Core นะครับผมบอกเลยว่าอยู่ในหูผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าความน่าสนใจของเขาเยอะมากๆครับ เริ่มต้นจากเรื่องของเคสนะครับผมมีให้เลือก 2 สีคือสีขาวกับสีดำนะ และการดีไซน์ของเขาเนี่ยบอกเลยว่าไม่เหมือนใครนะครับ เพราะว่าตัวหูฟังของเขาเนี่ยจะเป็นการดีไซน์แบบ wing tips นะครับผมซึ่งจะกระชับหูใส่ได้พอดีไม่หลุดง่ายๆนะครับต่อให้สะบัดไปเล่นกีฬายังไงเนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะครับนอกจากนี้นะครับในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยในเรื่องของเบสนะครับผมเสียงกลางหรือว่าเสียงสูงนะครับแยกอย่างชัดเจนนะครับผมใครที่ชอบเบสหนักๆตัวนี้น่าจัดมากๆเพราะว่ามี driver ให้มาใหญ่ถึง 6.5 มิลลิเมตรนะครับผมสามารถเลือกฟังแนวเพลงหรือว่าไปปรับแต่งได้ในแอปพลิเคชัน Samsung Galaxy Wear เลยนะครับผม
I'm not gonna be the one to get hurt. Hurt. Nah, nah, I'm not gonna be the one to get hurt.
ส่วนในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะครับผมตัวนี้ก็มีมาให้เหมือนกันนะครับหรือว่า Adaptive Noise Cancelling นะครับหรือว่า ANC มีการตัดเสียงรบกวนให้นะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากใส่ไปปฏิบัติธรรมนะครับใส่ตอนนั่งสมาธิหรือใส่ตอนทำงานไม่อยากได้ยินเสียงเพื่อนรอบข้างนะครับผมตัวนี้ก็มีการตัดเสียงรบกวนมาให้นะหรือถ้าเกิดว่าใครนะครับผมอยากจะฟังเสียงเพื่อนๆด้วยก็สามารถปิดได้นะหรือสามารถเปิดเสียงรอบข้างให้มันดังกว่าเดิมได้ด้วยเช่นกัน ก็คือสามารถใส่หูฟังแบบนี้ได้ทั้งวันเลยนะครับการใช้งานเองครับก็ไม่ธรรมดาตัวนี้สามารถใช้งานได้ยาวๆถึง 11 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผมนอกจากนี้ครับสิ่งที่เขาแตกต่างจากหูฟังบลูทูธรุ่นอื่นๆ ก็คือจะมีฟีเจอร์แปลภาษาครับนั่นก็คือ Galaxy AI Interpreter นะครับผมสามารถแปลภาษาได้แบบ real time เลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมี audio translation นั่นเองนะครับผมสามารถใช้งานร่วมกับ Samsung Galaxy เกือบทุกรุ่นนะ
ห้องน้ำไปทางไหนครับ
Which way is the bathroom?
Okay, you need to turn left and then turn right and then go straight.
คุณต้องเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาแล้วตรงไป
ซึ่งเห็นแบบนี้นะครับผมเขาเนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้กับสมาร์ทโฟนทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเชื่อมต่อผ่านบลูทูธเวอร์ชัน5.4 นะส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับที่เป็นสายออกกำลังกายหรือว่าสายลุยนะครับน้องเนี่ยรองรับการกันน้ำกันฝุ่นที่ IP54 นะกันน้ำแบบกระเซ็นนั่นเองสำหรับใครที่อยากจะใช้โทรนะครับผมตัวนี้ก็จะมีไมค์นะครับมาให้ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าใครที่จะเอาไปใช้คุยจริงจังเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับเห็นแบบนี้นะครับราคาน่ารักมากๆนะครับผม 1,500 บาทมีทอนแน่นอน ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้นะครับผมสามารถจิ้มดูได้ที่ตะกร้าสีเหลืองข้างล่างเลยนะครับ